สวัสดีครับ ผมชื่อแมทธิว ชีวิตของผมเนี่ยถูกหยุดสงัก ลงเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งเก้าหกเก้า ในตอนนี้เนี่ยผมมองเห็นทุกอย่างได้แบบชัดเจนขึ้น จากตรงนี้นะครับ แต่ที่น่าตลกก็คือ ผมยังจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาของวันนั้น และชีวิตของผมก็สิ้นสุดลง แฟนสาวผมชื่อมารีนนะครับ และเราทั้งคู่เนี่ยก็มีแผนที่จะไปที่จุดชมวิวกันนะครับ ที่ถูกทิ้งร้างในเมืองวันเลโฮ รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นจุดลับที่เราจะได้หลีกหนีจากชีวิตไปในประจำวัน และเพลิดเพลินกับความงามของธรรมชาติที่รายล้อมพวกเราอยู่ เรานั่งคุยกันอยู่ในรถ พร้อมกับเสียงหัวเราะ ไปพร้อมกับชมวิวทิวทัศน์ แบบว่าพาราโนมาซึ่งอารมณ์ประมาณแบบว่าแบบแบบว่ารอบๆตัวครับ แบบมองได้รอบเลยรอบๆนี่คือห้อมล้อมไปด้วยแบบวิวอะไรเงี้ยนะครับ ดวงอาทิตย์เริ่มที่จะตกดิน แล้วก็เป็นช่วงที่ท้องฟ้าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูและสีส้มนะครับ ช่วงอารมณ์แบบโพเพอะไรเงี้ยนะครับ บ่ายวันนั้นเอง เธอถามผมว่าผมเนี่ยอยากที่จะอยู่ต่ออีกสักหน่อยไหม เพื่อเพลิดเพลินกับช่วงเวลาของการที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมตกลงไปโดยที่ไม่รู้เวลา และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Whisper of the Lost นะครับ The Killer Mask นั่นเองนะครับ เสียงกระซิบของผู้สูญหาย และฆาตกรที่สวมหน้ากากนะครับผม ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนซีรีส์ซีรีส์หนึ่งแล้วก็อาจจะมีหลายๆตอนให้เราได้เล่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็เราอยู่รถกาแฟเรานั่นเองนะ ชื่อมารีนะครับกำลังแบบจูจีดูดีกันอยู่ในรถห้อมล้อมไปด้วยวิวแบบสวยงามในช่วงโพเพนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราแบบยังจำขึ้นใจอยู่เนี่ย ในการที่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเกมแล้วกันครับผม เริ่มเกมมาแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราเริ่มบทสนทนานะครับทำไมตัวสอบมันกลับไปกลับมาแบบนี้วะ เหมือนจะเป็นเกมสเปนนะครับ แล้วเหมือนจะแบบอาจจะเปลี่ยนฟอนต์มาเป็นภาษาอังกฤษก็เลย ข้อความมันจะเออเออนิดนึง เหมือนมารีนแฟนเราจะพูดอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเราบอกว่าหืมมีอะไรหรือเปล่าที่รัก อันที่สองนะครับ ฉันคิดมาตลอดเลยนะคะ เราก็ถามว่าหืมว่าไงนะครับ กับนี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยอันที่ถามก็คือในที่สุดเหมือนภรรยา เอ๊ะ จะเรียกภรรยาเรียกว่าแฟนแล้วกัน แฟนเราเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเราบอกกันในที่สุด คุณน่ะอยากจะมาทานข้าวที่บ้านฉันในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าคะ ข้อแรกก็บอกว่านั่นฟังดูดีเลย แล้วเราก็ข้อสองก็เป็นการบอกว่าอะไรวะ โอเคผมต้องการที่จะไปเจอกับครอบครัวของคุณอะไรเงี้ยนะครับ ข้อที่สามคือไม่ไม่ไปอะไรอย่างงี้ เราบอกว่านั่นฟังดูดีเลยแล้วกันนะครับ ฉันรักคุณนะคะอุ้ย เขินเลยอ่ะ เราเงียบนะครับ รอบๆเนี้ยไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ไม่แปลกใจหรอกที่ ที่นี่เนี่ยถูกทิ้งมาแบบหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ถูกทิ้งร้างอะไรเงี้ยปล่อยร้าง คุณเนี่ยอยากจะทำอะไร ที่แบบน่าสนใจกว่านี้ไหมนะคะเฮ้ย ชักชวนแบบนี้ผมนี่ขึ้นเลยนะครับผม ไม่ใช่ยืนขึ้นนะ อย่างอื่นขึ้น หมายถึงว่าแบบขนลุกอะไรเงี้ย ขนตั้งขนขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เราเลยบอกว่างั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอะ นี่ไปล้างวะเนี่ย กินนานแล้วกันนะคะที่รัก บอกได้เลยผมไปแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวผมล้าง ล้างหน้านะครับผม ล้างหน้าล้างตาอะไรอย่างงี้ โอเค เฮียมันจะ เล่นกันบนรถเลยเหรอ มันจะดีนะครับผม แหมเปลี่ยนวิวซะหน่อยนะ หญิงสาวอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีวิวแบบสวยๆอะไรอย่างงี้ ภาพมันอาจจะดู drop ๆจากตอนแรกนิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่ารู้สึกเหมือนปรับภาพสุดแล้วแม่งเกมมันเด้งหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันแก้ด้วยการปรับภาพแบบกากๆนะครับ คอมผมน่าจะกากอะไรอย่างงี้ ครับ ด้านซ้ายบนนะมี คำสั่งให้เราไปเข้าห้องน้ำนะครับผม แต่ตอนแรกที่เรา ไม่รู้จะทำอะไรนะ แต่น่าจะพอเดาได้อยู่ อุ๊ย โอเค เราไปห้องน้ำนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ เมื่อกี้ที่มองนี่คือทำไม แฟนกูขาทะลุรถมาได้วะนะ เดี๋ยวห้องน้ำหญิงอะ อันนี้ woman นะผู้หญิง แต่ไม่ใช่ห้องน้ำหญิง เราต้องหาห้องน้ำชายดิวะ อื้อหือ น่าถูกทิ้งร้างไว้นานแล้วนะครับ ตู้กดน้ำนี่คือแบบสนิมเครอะครังหมด แล้วตรงนี้เหมือนจะมี ข่าว อะไรวะ เหมือนอะไรระเบิดไม่รู้อะ รถปะ รถระเบิดปะหรืออะไรสักอย่าง พาดหัวข่าวว่าผู้หลอกลวงนะครับ ไม่มั่นใจว่าคืออะไร แต่เหมือนจะมีคนมาเคยมาที่นี่นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่มีใครอยู่แล้วล่ะ แล้วข้างหลังมาได้ด้วย มันจะมีประตูข้างหลังด้วยนะครับ ถูกทิ้งร้างจริง แต่ว่าทำไมไฟมันยังมีอยู่เลยวะ แล้วห้องน้ำชายอยู่ไหนอ่ะ นี่มันห้องน้ำหญิงไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือว่าแล้วข้างหลัง เดี๋ยวไหนห้องน้ำชายจะอยู่ข้างหลังหรืออะไรเงี้ย นี่ไงโอเค ห้องน้ำเนี่ย เข้าไปครับผม เข้ามาล้างซะหน่อยสิ โอเคเหมือนเราจะปวดเยี่ยวนะครับ เอาอันแรกได้ปะล่ะ สุดท้ายดีกว่าครับ เผื่อมีใครเข้ามา เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะดูไม่ทันขอไปครับ เสียงมันกำลังเยี่ยอยู่เลย อะไรแปลไม่ทันแต่ผมจะนี่ให้แล้วกันนะขึ้นเป็นข้อความให้ไอ้เหี้ยเร็วจังวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดครับ แล้วแถวนี้ไม่มีใครเลยนะมีแค่แฟนเรานะ ชิบหายแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นมันนั่นมันมารินเธอกรี๊ดงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ใครเกิดที่อะไรขึ้นวะ ดูรอบๆก่อน สังเกตให้ดีนะครับเราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะ เชี่ย พระเจ้าช่วยแม่งเอ้ย ไขควงมาทิ่มยางรถเรา แล้วแฟนกูหายไปแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ยเอ้ยใครแม่งขัดความเสี่ยวกูวะไอ้สัส แล้วกุญแจรถอ่ะ แล้วกุญแจรถโดนขโมยไปวะ ชิบหายแล้วให้ช่วยมารีนแล้วมารีนอยู่ไหนอะกูจะรู้ไหมเนี่ย เสียงกรี๊ดมาดังนี้แหละแต่ว่า ตอนแรกก็ไม่ได้สำรวจไปก่อนว่ามันมีทาง ฉันคิดว่า เธอน่าจะไปทางซ้ายนะ เฮ้ยอาจจะไปทางขวาก็ได้เว้ย กูขอชี้ไปก่อน ตรงนี้กั้นไว้นะครับ อันนั้นอะไรอะขาวๆคืออะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นใครไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย เฮ้ยเสียงคนเดินเสียงคนเดินใครเดิน เมื่อกี้ผมหยุดนะนะ แล้วใครขยับอะไรในโรงวะ อะไรว่ากูหลอน เฮ้ยแล้วมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย ใส่ฮูดคุมอยู่ มองหน้าไม่ชัดนะคุณผู้ชมครับ อือหือทางนี้เหรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปทางซ้ายนิดนึงครับ เออว่ะทำไมกูไม่วิ่งกว่านี้ เดี๋ยวดูทางซ้ายนิดนิดนึงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูว่ามีทางไปหรือเปล่านะครับ โอ้เชี่ยไปได้ด้วยเหรอ ที่แม่งดูแย่มากเลย แย่ดิเหี้ยแม่งรกร้างขนาดนี้ มารีน ที่รักครับอยู่ไหนครับผม อะไรวะเนี่ยกูดูไม่ออกเลยอันไหนดงอันไหนคนอะไรวะเนี่ย เมาส์มันจะเร็วนิดนึงนะคุณผู้ชมผมพยายามเลื่อนช้าๆให้นะครับ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่มันมี อันนี้อะไรอ่ะ คนหายว่า สามคนปะเนี่ย เนี่ยคนเดินเว้ย เนี่ยผู้ชมฟัง เนี่ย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  ไอ้เหี้ยจริงผมไม่ได้หลอนแล้ว เพราะผมหยุดเดินอยู่เว้ย ตายแล้วไม่มีคนเดินว่ะอยู่รอบตัวเราเลย อ๋อมันไม่ได้บรรจบกับตรงนี้นี่อ่าแสดงว่าเมื่อกี้ตันแล้วนะครับไปเจอป้าย ประกาศคนหายนะตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมีแค่นี้ หายไปสามแล้วอย่างต่ำอ่ะ เผลอสี่แล้วครับตอนนี้ มารีนอีกคนนึง มารีนคุณได้ยินผมไหมอ่ะ ไม่มีการตอบรับอะไรทั้งนั้นน่าทางนี้นะครับ นู่นนู่นทางนู้นทางนู้น ดูได้ไม่ทางที่ไปต่อ แล้วอันนี้อะไรวะ น่าจะเป็นไฟเฉยๆไฟทางแบบเป็นแบบจุดคบเพลิงอะไรอ่ะ ทางออกก่อนนะ อ้าวนี่ประตูทางออกนี่หว่า มารีนไม่น่าจะออกไปนะเว้ย เอ้าหนีได้เลยเหรอ เฮ้ยเอาลองหนีดิอ้าวเฮีย ปล่อยเมียกูตายอยู่ที่นั่นเหรอวะเนี่ย อ่าแสดงว่ามีหลายทางจบแน่นอนอย่างนี้ แต่ยังไม่ได้ไป ดูที่ห้องน้ำหญิงนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะอาจจะเข้าไปในนั้นหรือเปล่าเป็นไปได้อยู่ จะได้ยินเสียงกรีดร้องของเธอเสียงของมารีน เสียงกรีดร้องที่แสนเจ็บปวดทำให้เลือดของฉันเนี่ยแข็งเป็นน้ำแข็งนะครับเหมือนแบบกลัวจัดอะไรอย่างเงี้ยนะมั้ง ไม่สำคัญอีกต่อไปว่าฉันจะตามหาเธอได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าฉันได้ตามหาเธอมาหลายชั่วโมงแล้ว ถึงนั้นเอง ฉันก็รู้ตัวว่ามันสายเกินไปแล้ว ความหวังที่จะพบเธอได้อย่างปลอดภัยก็สูญหายไป เสียงกรีดร้องของเธอเนี่ยยังคงก้องอยู่ในหูของฉัน เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้กับฉันว่าฉันเนี่ยล้มเหลวแค่ไหน หลังจากออกจากจุดชมวิวฉันก็ถูกคนคนหนึ่งเนี่ย ไปแจ้งความครับกับชายคนหนึ่งที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเรานะครับเราไปแจ้งความนะ เราไปแจ้งความที่สถานีที่ใกล้ที่สุดนะครับ เมื่อตำรวจมาที่จุดเฝ้าระวัง เขาก็ไม่พบเจออะไรเลยนะครับไม่มีวี่แววของมารีนแล้วก็ไม่มีเบาะแสใดๆเลย ที่บ่งชี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ราวกับว่าเธอเนี่ยหายไปกับอากาศนะครับ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบพ่อแม่ของเธอในสถานการณ์เช่นนี้ และต้องมาอธิบายอีกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย มันเป็นช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดและยากลำบาก ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน หลายปีต่อมา ฉันก็ยังคงสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันเลือกเส้นทางอื่นในบ่ายวันนั้น ในปีหกเก้านะครับ ฉันจะสามารถป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ ฉันจะพบเธอ ได้ไหมก่อนที่เธอจะหายตัวไป คำถามยังคงก้องอยู่ในใจฉัน โดยที่ไม่มีคำตอบนั่นเองนะครับ โอ้โห มึงเล่าซะยาวเลย โอเค ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า อ๋อ ลืมบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงนะครับว่าเกมนี้สร้างจากเรื่องจริงครับ แต่ว่าชื่อตัวละครสถานที่อะไรอย่างนี้ก็ ถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพื่อปกป้องเหยื่อครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มใหม่แล้วเราดูว่าสามารถสำรวจอะไรได้อีกนะครับ แต่น่าจะมีวิธีที่เราจะได้เจอกับ ร่างของมารีแหละ จะเรียกว่าร่างได้ไหม อาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ ด้วยความที่เราแบบป๊อตแตกก็เลย กดออกมาแม่งเลย หลังจากนั้นมารีนก็กรีดการ์ดนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูนะ น่าจะสำรวจตรงไหนดีวะ เพราะว่าผมว่าผมก็ดูครบแล้วนะ ทางที่มันไปได้อะ แต่ตอนแรกเหมือนเราจะได้กุญแจหรืออะไรอย่างวะ อาจจะเป็นกุญแจห้องน้ำไหม หรือว่ายังไง นี่เราขึ้นให้เรามาช่วยมารีแล้ว อืม ทางไหนที่ผมยังได้ไปวะ อ๋อ เสียงมาจากทางซ้าย แต่ทางซ้ายเราก็ดูแล้วไม่ใช่หรอวะ เราต้องมาสำรวจใหม่ ผมอาจจะแบบ เผลอมองข้ามอะไรไปนะครับ มันจะซ่อนอะไรอยู่ในนี้ไหม ไม่น่ามีนะ ตรงนี้มันเป็นฝั่งที่เรามาเจอป้ายคนหายนะครับ ตรงนี้ปะ อ่า โอเค ตรงนี้ครับ นี่นะ มีคนหายไปนะครับผม มันจะมีคนเด็ดป้ายคนหายเอามาทิ้ง เอามาแอบทิ้งไว้อะไรเงี้ย เฮ้ย เอ้าเชี่ยได้ไง เฮ้ย โห โอเค ไม่นะ ไม่ มีด มารีน มีดปากกลางอกเลยเหรอ เธอมีชีวิตอยู่ เฮ้ย เราต้องใช้ขอความช่วยเหลือดิอย่างเงี้ย จัดไปเพื่อน ที่ฉันอาจจะไปหาใครข้างนอกนั่นมาช่วยเธอได้อะ มารีนี่เก่งใจไหมนะ โอ้ย ทำไมโดนแทงอะขนาดนี้อ่ะ เอ้าผมไม่เห็นซอยนี้ได้ไงวะ แล้วไอ้เหี้ยนั่นกูจะไปขอความช่วยเหลือจากมันได้ป่าวะ มันคือคนที่ทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันบอกให้เราออกไป ด้านนอกนะครับ ไปขอความช่วยเหลือนะ แล้วมันจะต่างจากหนียังไงวะ มันควรจะโทรศัพท์ได้นะเว้ย เอาจริง ลองไปที่โทรศัพท์ก่อนแล้วกันครับ คิดว่าน่าจะได้ หรือเปล่า ไม่ได้วะ น่าจะเก่ากึกไปหน่อย งั้นไปที่รถแล้วก่อน เฮ้ยเพิ่งมาเห็นนะ ตอนแรกไม่ได้มาดูนะครับ ดึงออกได้ไหมอะ ไม่ได้นะครับ หลังรถกูมีอะไรปฐมพยาบาลได้ไหม ทำอะไรกับรถไม่ได้เลยนะครับ นี่เพราะมันเอารถ เอ้ยมันเพราะมันเอากุญแจไปด้วยนะครับ คือตอนนี้เราไม่สามารถที่จะใช้รถหนีไปได้แล้ว หรือแบบว่าพามารีนออกไปไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะที่เราเจอไอ้ที่นั่นยืนแบบยืนแอคอยู่นะครับ ไปดูว่าเราถ้าเจอรอบนี้จะเป็นยังไง มือเหมือนมันจะเปื้อนเลือดอยู่ด้วยนะอันนั้นอ่ะ จริงหรือว่าใช่ปะ จะมองยากนิดนึงแต่ว่ามือมันแดงๆนะครับ ทำอะไรกันมาไม่ได้นะ ได้แค่ยืนมองนะครับ แล้วมันตะโกนถามอะไรหน่อยวะ โอเค ถ้าให้เราออกเลยมันจะเป็นการหนีไหมเดี๋ยวเราดูว้าวเฮ้ยเหี้ย กูโดนดิเหี้ยเรียบร้อยกูแตก ไอสัตว์เอ้ยมันคือคนละคนกันเหรอเนี่ย แม่งเอ้ยดักกูหน้าประตู คือถ้าเราไม่เจอมารีนก่อนก็เท่ากับว่าทางจะโล่งนะครับแต่ว่าเป็นการว่า เรา หนีออกมาคนเดียว แต่พอมาเจอมารีนเนี่ยก็ทำกับว่า ฆาตกรก็จะรู้ และสุดท้ายมันก็ดักเราหน้าประตูอยู่ดี ทำยังไงก็ดูเหมือนจะไม่รอดนะ มีทางอื่นอีกไหมวะ ผมพยายามนึกอยู่นะครับ ไม่น่ามีแล้วนะจริงเพราะมันดูเหมือนจะเป็นทางแค่ สองทางก็คือทางที่เราไปเจอมารีนก่อนและอีกทางนึงก็เป็นทางที่เป็นประตูทางออกไปนะครับ ชีวิตของผมจบลงในในชั่วพริบตา เมื่อเขาพุ่งมาหาผมด้วยสายตาและเย็นชา และหลังจากนั้นเขาก็รัดคอผมโดยที่ไม่ได้ลังเลอะไรเลย ความเงียบถูกทำลายลงด้วยเสียงอันเงียบสงบ และความสงบของเขานั่นเอง ขณะที่เขาโทรหาตำรวจจากโทรศัพท์สาธารณะ ที่จุดชมวิวนั่น แล้วเขาก็พูดว่า กูเพิ่งฆาตกรรมไปสองศพ เขากล่าวอย่างใจเย็นโดยไม่มีความรู้สึกใดๆและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนั้น เมื่อหนึ่งปีก่อน เขาก็ก่ออาชญากรรมเดียวกันในพื้นที่เดียวกันเลยนะครับ เขาเรียกตัวเองว่า Zodiac Killer ซึ่งเป็นชื่อที่เขาได้รับในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เขาชอบเล่นกับตำรวจ และนักข่าวโดยส่งจดหมายเข้ารหัสที่ดูเหมือนเป็นการล้อเลียนนะครับ ในจดหมายเหล่านั้นเนี่ยเขาก็คุยโวว่าได้ฆ่าคนไปทั้งหมด สามสิบเจ็ด คน แม้ว่าตำรวจจะสามารถระบุเหยื่อได้เพียง เจ็ด รายเท่านั้น แต่มีจดหมายฉบับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะที่ ฆาตกร โซดีแอคได้กล่าวไว้ว่าเมื่อฉันตาย ฉันจะไปเกิดใหม่ในสวรรค์ และทุกคนที่ ฉันฆ่าจะกลายไปเป็นทาสนะครับ ฉันจะไม่ยอมบอกชื่อของฉัน เพราะคุณจะพยายามจะจะหยุดหรือว่าแบบ หยุดการทำหยุดการกระทำอะไรเงี้ยนะครับ หรือหยุดการสะสมของทาสของฉันเมื่อ ฉันได้ไปเจอกับชีวิตหลังความตายนะครับ อ๋อ ขณะนี้ ผมพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่มืดมิด ท่ามกลางที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เสียงอาทิตย์ที่สูญหายไปท่ามกลางโศกนาฏกรรมมากมาย ผมทำได้เพียงเล่าถึงการตายของตัวเอง ในขณะที่เขาซุ่มอยู่ในเงามืด รอคอยเหยื่อรายต่อไปของเขานั่นเอง อ๋อ โอเค เหมือนในตอนนี้เรากำลังเล่าถึงชีวิตความตายหลังความตายของเรานะครับ ก็คือ ตัวเราเนี่ยตายไปแล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่า ไม่ได้ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะครับ เราก็ มาเล่าเรื่องของ ตัวเราเองว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เลยมันเป็นที่มาของชื่อที่ว่า เสียงกระซิบของคนที่สูญหาย ก็คือน่าจะหมายถึงเรานั่นเองนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะ เป็นการฆาตกรรมจากเรียกไงความเชื่อหรืออะไรสักอย่างนะครับ เหมือนฆาตเหมือนไอ้ฆาตกรที่ชื่อโซดีแอคเนี่ยเหมือนจะมีความเชื่ออะไรสักอย่างว่าเอ้ยถ้ากูฆ่าคนไป แล้วชีวิตหลังความตายเนี่ยไอ้คนที่กูฆ่าไปเนี่ยจะกลายไปเป็นทาส ของมันในโลกหลังความตายนะครับ มันก็เลย ฆ่าคนไปเรื่อยๆ ซึ่ง มันอาจจะฆ่าไปถึง สามสิบเจ็ด คน แต่ว่าตำรวจเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เรียกว่าระบุผู้สูญหายได้เพียงแค่ เจ็ด คนเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอีก สามสิบกว่าคนเนี่ยมันทำยังไงกับศพนะ หรืออาจจะเป็นแค่การแบบ เพ้อเจ้อไปเองหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับ สรุปก็คือเรากับ มารีนก็ไม่รอดนั่นเองนะครับ ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็อาจจะมีเหยื่อแค่เจ็ดคน ฆาตไอ้ฆาตกรก็อาจจะแค่เพ้อเจ้อไปเอง เพราะมันเพ้อเจ้อถึงเรื่องของโลกหลังความตายอะไรงั้นด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็จบแล้วสำหรับเกม Whisper of the Lost นะครับ The Killer Mask นะครับ เสียงกระซิบของบุคคลที่สูญหายแล้วก็ฆาตกรที่สวมหน้ากากนั่นเอง แต่เรื่องนี้ประเด็นคือแบบเกิดจากเรื่องจริงด้วยนะ แต่ชื่อสถานที่หรือว่าชื่อเหยื่ออะไรก็ไม่ใช่จริงนะครับ ถูกเปลี่ยนแปลงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัย โชคชัยวัวครับ